สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้พามาชม ภาพกิจกรรมดีๆที่วัดอรุณกันครับ โครงการเรารักพระปรางค์วัดอรุณ เป็นกิจกรรมทำความสะอาด ครั้งใหญ่ประจำเดือนนะครับ ทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน ที่นี่จะมี จิตอาสารวมตัว เพื่อทำกิจกรรม ทำความสะอาด รอบพระปรางค์และบริเวณโดยรอบวัดอรุณครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ที่น่าประทับใจด้วยกัน ในครั้งนี้มีชาวต่างชาตินะครับจำนวนมากเลยมาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย แล้วผมจะ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC ไปชมหลายๆจุดหลายๆบรรยากาศ ในวันนี้นะครับ จะมีจุดไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ขอโทษครับ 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 ขอโทษนะครับ
สาธุ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย สาธุขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ใครซื้อของถูก พรุ่งนี้มีลุ้น พรุ่งนี้มีลุ้น ขอให้ถูกทุกคนนะ วันที่ 17 ใช่ไหมอ๋อมาลืมมาลืมโอ้ใช่ใช่ อาจารย์ก็จะพูดว่าวันที่ 17 ของเดือนนี้ งวดนี้วันที่ 17อ๋อสาธุโยม ก็ขอให้ถูกนะโยมนะ วันนี้มาบรรจบกันแล้ว เดี๋ยวขอบอกโยมอย่างนี้นะ เข้าพระปรางประตูนี้นะโยมนะ พอเข้าไปก็เราจะแยกเป็นสองสาย ไปทางขวาแล้วไปทางซ้ายนะโยมนะ แล้วก็ไปบรรจบกันตรงโน้นจบ นะเข้าใจตรงกันนะ เข้าประตูนี้แยกซ้ายขวา แล้วไป เราไปสู่ตรงนู้นเลย ข้างบนข้างล่างก็ได้เลย ข้างบนข้างล่างได้หมด เดี๋ยว เข้าประตูนี้ สาธุสาธุ โยมไปทางนั้นนะไปทางนั้นเลี้ยวซ้ายไป โน่นพระคุณโจ้อยู่โน่นแล้ว สาธุ อ้าวตามไปในพระปรางแล้วไปรอน้ำ รอน้ำใจเย็นนิดนึงนะรอน้ำไปถึงก่อน ค่อยล้าง สาธุญาติโยมเห็นโยมมาแล้วชื่นใจ อนุโมทนาให้ตัวเองหน่อยนะสาธุ สาธุสาธุสาธุบ่อยๆมันจะมีความสุขความเจริญ เข้าไปแล้วก็รอน้ำก่อนนะเข้าไปแล้วก็รอน้ำแป๊บหนึ่ง อนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่าน น้ำตามมาแล้วน้ำตามมาแล้วโอ้สุดยอดเลย น้ำท่าถึงนี่เรากำลังสบายใจมาก น้ำท่าถึงนี่เรากำลังสบายใจ โยมมาช่วยกันเยอะเราก็สบายใจ ญาติโยมทุกคนทุกท่านช่วยกันเป็นสมบัติของเรานะนี่หลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกว่าวัดอรุณก็เป็นสมบัติของทุกคนนะไม่ใช่สมบัติของพระรูปใดรูปหนึ่ง ในนามของกองเลขานุการวัดอรุณราชวราราม นำโดยท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวชิรรัตนาภรณ์ ดร.ชุมพรนิติสาโร เลขานุการเจ้าคณะภาค 9ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเลขานุการวัดอรุณราชวรารามก็ต้องขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมโครงการเรารักพระปราง อ้าวตามกันไปได้แล้วพระปรางเปิดแล้ว เข้าไปแล้วก็รอน้ำแป๊บหนึ่งนะโยมนะถ้าน้ำไปแล้วก็แบ่งเป็นสองสายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเลย ให้ญาติโยมรู้ว่าเราจะมีบันทึกภาพอันน่าประทับใจนี้ไว้นะ
โยมมาทางนี้ก่อน
ถือว่าโยมได้มาช่วย
โยมมาทางนี้ก่อนโยมมาทางนี้ก่อนเพราะว่าเขากำลังเชิญชาวต่างชาติออก
ดูแล สมบัติของชาติของเรา
ถ้าไม่งั้นโยมก็จะได้ออกพร้อมชาวต่างชาติไปทางนู้น
วัดวาอารามสวยงาม
เนี่ยอยู่แถวนี้ก่อน
ทุกเดือนโยม ทุกวันที่ 15 ของเดือน
ที่ยังไม่อยากให้เข้าเพราะว่าตอนนี้เขากำลังให้ชาวต่างชาติออก
มาได้เลย 18.00 น.
นะไม่งั้นชาวต่างชาติเขาจะมาปนกับโยม
18.00 น.
เขาจะไม่ยอมออก
ทุกวันที่15สาธุ อนุโมทนาสาธุ โอ้สาธุ ทุกคนขอได้ไหมด้วย ใบนั้นน่ะ
โยมผมขอสักประมาณ
ให้ท่านได้แจกกับมือนะ
30 คนหน่อย 40 คนก็ได้ผมพาไปถนนแห่งรุ่งอรุณ
ดูแลพระผู้ใหญ่หน่อย จะพาท่าน
เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาในพระปรางโยมไปช่วยอาตมาภาพหน่อยเดินเลยเดินเลยเดินมาเดินมา
ญาติโยมตามเข้าไปนะเดี๋ยวมียาคู ดูแลญาติโยมช่วยกัน
แผ
อนุโมทนาสาธุ
นกทีมไลฟ์สดทีมไลฟ์สดมาไลฟ์โยมด้วยนะอย่าไปไลฟ์กันเองมาเร็วมาเร็ว
ค่อยๆเดินนะโยมนะค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไปโยมเดินเดินเดิน
M100 นะอนุโมทนา M150 M150 แล้วก็น้ำชาเขียวแล้วก็
โยมตามอาตมา
น้ำดื่ม ธรรมะสายบุญ นักเลงสายบุญ หลายๆกลุ่มด้วยกันนะอนุโมทนา
สวยงามสวยงาม มาเนียนบอกมาเนียนไปบอกอาจารย์ดาวใต้มาอัดคลิปอยู่ ไปบอกมาหน่อย อาจารย์ดาว ถ่ายแต่คลิปมุมเดิม AI ไม่ผ่านแล้ว กลายเป็นโดนปิด
ต้องเฮ็ดอันนี้
เราจะกวาดลงร่องน้ำยกตีให้ขึ้นฟองทีมันไม่ได้มาจากเงิน5 บาท 10 บาทเพียงอย่างเดียว มันมาจากการออกแรงกายคิดดีทำดีพูดดี เนี่ยชวนเพื่อนมาทำบุญเนี่ยฉะนั้นแล้ว15 เดือนหน้าโยมต้องชวนมาอีกสัก20 คน1 คนต่อ 20 คนต้องชวนมาเยอะๆเนี่ยบุญเกิดจากตรงนี้ชวนก็ได้บุญนะ เขาบอกว่า คนที่ชักชวนคนอื่นมาทำความดีเนี่ยจะได้เกิดมาในชาติไหนก็แล้วแต่จะได้เป็นบริวารกันเป็นพวกกันผมยังไม่รู้จักโยมเลยผมชวนโยมมาจากที่สองโยมยังมาแต่ว่าชาติที่แล้วผมต้องเป็นคนประชาสัมพันธ์อะไรให้โยมฟังสักอย่าง ชาตินี้เราเลยได้มาเจอกัน แต่เรามาเจอกันในคนละสถานภาพ เห็นไหมนี่เป็นเรื่องที่ดีเลย
เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับ
ลูกน้องกูแม่งเดินสายสองเส้นถึงแค่พระปางนู้นควยหมา อ้าว กวาดหน้าน้ำนะครับ ไปเตรียมวางไม่หิ้วแบบนี้ถ้าหิ้วแบบนี้พี่เหนื่อยต้องจับแบบเขาเนี่ย ออกแค่เต็มออกเช้าน่ะ สุดแล้วพี่ เดินมา พี่สุดแล้ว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  สุดแล้วไปไม่ได้แล้ว
ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย
ไปกวาดโน่นกวาดหน้าไปนู่นนะครับ
ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย
ต่อสายเสร็จแล้วขึ้นมาบนนี้เดี๋ยวกูจะไปนู่นนะ เดินก่อนเนี่ยผมเหรอเออเนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่ข้างล่าง โอ้ราคาลงกันเขาไม่เอาผมไม่ไปนี่แล้วผมไม่เอาแล้ว
นี่ก็ชาวต่างชาติครับ ทางนู้นก็ใช่คนจีน ญี่ปุ่น โอ้โห มาหมดเลยครับ เห็นแล้วชื่นใจไหมครับ น่ารักที่สุดเลยครับ น่ารักมากๆ ด้านนี้พระปรางนะครับ อยู่บนพระปรางนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมอยู่ประตูทางเข้านะครับ พยายามจะถ่ายทุกบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมนะครับ บนนี้เป็นชาวต่างชาติหลายสิบคนเลยนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ถือว่าเขามาเที่ยวด้วยแล้วเขาได้ทำกิจกรรมแบบนี้กับคนไทย พี่ๆเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากที่ได้ทำกิจกรรมในครั้งนี้ เขาตื่นเต้นนะเห็นคนเยอะแล้วได้ทำความสะอาดเขาบอกว่าไม่เคยมีที่ไหนนะครับ ไปที่ไหนมาก็ไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้ คนไทยน่ารัก มียาคูมีขนมนมเนยมีอาหารให้ทานด้วย ก็บอกชอบมากเลย ชอบมากเลยกับกิจกรรมแบบนี้ที่ร่วมมือร่วมใจกันแบบนี้ครับ ช่วงกลางวันชาวต่างชาติจากประเทศต่างๆ อาจจะมาเที่ยวที่นี่แล้วก็จากไปแต่คนไทยยังช่วยกันทำความสะอาดมาจากทั่วสารทิศเลยครับ เป็นภาพน่ารักเนี่ยหลายๆคนก็ยังเป็นชาวต่างชาติก็ยังบอกว่าชอบมากบรรยากาศของคนไทยสุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศด้านล่างต่อนะครับ
บุญของวัดอรุณราชวรารามสาธุช่าง ท่านทำบุญกับเราทุกคนทุกวันนะโยมนะ ทุกครั้งท่านก็ วันละ 2,000 ขวดวันละ 2,000 ขวด สาธุครับอนุโมทนา นิมนต์ลงมาครับ พระอาจารย์พูดกับพระอาจารย์หน่อยเร็ว
ใส่รองเท้าเดินไม่รู้สึกแต่ต้องถอดรองเท้าเดินจะรู้สึกทันที ว่ามันคมมากพวกหินพวกอะไรเนี่ย เราล้างความเขอะครับไม่ได้ล้างให้มันเงา ญาติโยมที่มาทำในโครงการจิตอาสาหลังจากทำที่วัดอรุณเสร็จแล้วอย่าลืมไปทำที่บ้านตัวเองด้วยนะ มันจะสะอาดแต่วัดอรุณอย่างเดียวไม่ได้นะ ไปทำที่บ้านตัวเองด้วยนั่นอาจารย์พระครูปกครองฝากบอก
สาธุ
ทำที่บ้านเราด้วย เดี๋ยวค่อยไปให้พรทีเดียวอาจารย์ที่รัก
ครับ เดี๋ยว เอาแรงไว้ให้พรญาติโยม
อาจารย์เล่าอันนี้สงส์แห่งการทำความสะอาดให้โยมฟังไป
กายสบายใจ
เพราะอย่างว่ามีทั้ง 3,000 ขวดใช่ไหมครับ อยากรู้
ใครได้มาขัดห้องน้ำ ใครให้ได้มาขัดพื้นใครได้มากวาดถนน
ขออย่าพูดนะครับ
ใครที่ได้มาทำความสะอาดเกี่ยวกับเจดีย์
นี่แบบไป
อานิสงส์จะทำให้เราไร้โรคภัยไข้เจ็บ
มาก
ให้โยมมีความสุขมีความเจริญอย่างน้อยๆตอนนี้โยมได้มีความสบายใจ มีความสบายใจที่ ได้มา ร่วมกับพระภิกษุสามเณร ทำความสะอาด พระปรางวัดอรุณวัดพระโยมเห็นไหมโยมเนี่ย โยมมีครั้งหนึ่งเห็นไหม ดูดิ
ตอนนี้ก็คือทำในส่วนของ
โอ้โยมล้าง เที่ยงเลย
พระปรางนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านบนลงมาก่อนนะครับ
กองเฉยเลย
แล้วก็จะมาด้านล่างเนี่ยครับ
โยมกองมันเป็นหมื่นนะโยมแต่โยม
จะได้เสร็จไปพร้อมๆกัน
มีบุญมากเลยได้มาช่วยขัด ช่วยขัดช่วย สาธุ สาธุ
เป็นภาพที่สวยงามนะครับ
เดี๋ยวโยม
ที่เห็นทำกันอยู่ก็
เหลืออยู่ฝั่งนี้นะโยมฝั่ง
ทำรอ
นู้นเสร็จแล้วเหลืออยู่ฝั่งนี้
บ
เหลืออยู่ฝั่ง
พระปรางเลยนะครับ
ทางด้านหน้าพระปราง
ตอนนี้ รอบพระปรางนี่กำลังทำกันอยู่นะครับ
ทิศตะวันออก เหลืออีกทิศตะวันออกทิศเดียว เสร็จแล้วก็ คอยมารับพรกันนะโยมนะ คอยมารับพรจากพระครูโจ้ ญาติโยมสาธุชน เหลือทิศตะวันออกทิศเดียว สาธุเอาวางตรงนี้นะ จากวัดต้นโพ
สวยงามมากครับ ชาวต่างชาตินะครับ ขึ้นมาช่วยทำความสะอาดอยู่ด้านบนเนี่ยครับ มีน้องๆนักเรียนนักศึกษามาด้วยนะครับ ช่วงเย็นๆหลังเลิกเรียนแล้วก็จะมาทำความสะอาดพระปรางค์ บ้านคงจะอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้แหละครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยครับ เอาบุญมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ
บางคนอยู่ไกลก็ไม่เป็นไรนะ บางคนอยู่ไกล เราก็ทำสำเร็จแล้ว ล้างออกมาตรงมุมนี้แล้วนะ สุดท้ายมุมนี้แล้ว ด้านทิศตะวันออก